เมื่อคุณได้รับนะคะลิงก์จากทีมงาน LifeHack สามหกศูนย์ ไม่ว่าจะเป็นใน ไลน์ โอ เอ หรือผ่านทางอีเมลค่ะ คุณสามารถ Copy ลิงก์นั้นไปแปะไว้ที่ Chrome หรือ Firefox ได้เลยนะคะ จากนั้นทำการกด Enter ระบบจะลิงก์ไปที่หน้าแรกสำหรับ Set Up หรือว่าสำหรับกำหนดอวตารของคุณค่ะ คุณสามารถปรับแต่งอวตารในรูปแบบของคุณไม่ว่าจะเป็นสีผิวนะคะ สีขาว สีดำ ผมเป็นสีอะไร สีดำ สีทอง สีเขียว สีฟ้า ได้เต็มที่รูปแบบของผมนะคะ แล้วก็รูปหน้าอยากเป็นยังไง <laughs> อยากมีหนวด อยากมีเคราหรือเปล่า จัดให้เต็มที่ค่ะ จากนั้นนะคะ เมื่อเราทำการ set up สิ่งเหล่านี้เสร็จเรียบร้อยนะคะ มีเสื้อผ้าด้วย แล้วก็มี accessory ต่างๆเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ทำการกดปุ่ม next step ค่ะ จากนั้นทำการระบุชื่อของผู้กล้าค่ะ อย่างเช่น ผู้กล้าคนนี้ชื่อว่า อัศวิน ตุ๊กติ๊ก เราก็พิมพ์เป็นแบบนี้นะคะ ได้ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ เมื่อใส่ชื่อเรียบร้อยกดปุ่ม finish และข้อสุดท้ายค่ะ ข้อ ห้า วิธีการในการปรับไมค์นะคะ กล้อง แล้วก็ลำโพง คุณสามารถคลิกเลือกตามหน้าจอนี้ได้เลยค่ะ จากนั้นกด Join the Gathering ค่ะ ระบบก็จะนำอัศวินตุ๊กติ๊ก หรืออัศวินทุกท่านนะคะ ไปยังห้องโถงของ LifeHack สามหกศูนย์ Confederacy เพื่อเตรียมความพร้อมในการเข้าเล่นเกมกันค่ะ